สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ pick a card นะคะ ใน topic ที่ว่าชีวิตหลังความโสดของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เรามาเลือกกันนะคะ กองที่ 1 สีเขียว กองที่ 2 สีดำ แล้วก็กองที่ 3 สีเหลืองนะคะ ลองนึกถึงหน้าเขาคนนั้นแล้วตั้งจิตอธิษฐานค่ะ คงเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำกองที่ 1 ก่อนนะคะ ชีวิตหลังแต่งงานของคุณจะเป็นยังไงคะคุณกองที่ 1 ชีวิตหลังแต่งงานของคุณเนี่ยมันก็จะพบกับอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ นี่นะคะ อาจจะต้องเขาเรียกว่ามีการปรับตัวอะไรกันใหม่นะคะ จากที่ว่าบางครั้งต่างคนต่างเพิ่งจะมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาคนนั้นอ่ะค่อนข้างที่จะมีความที่มุ่งมั่นและก็ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหรือด้านความสัมพันธ์เนี่ยคุณสบายใจได้เลย ผู้ชายคนนี้เขาจะเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณนะคะ เขาจะดูแลคุณอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยการกินการอยู่และเรื่องเกี่ยวกับลูกในอนาคต เพราะเขาเป็นคนที่รักความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่ สามารถ ดำเนินชีวิตได้อย่างมีระบบและมีระเบียบนะคะ สำหรับคนกองที่ 2 ชีวิตแต่งงานของคุณจะเป็นยังไงนะคะ คุณกับเขาเนี่ยที่ว่ามันมีความที่ต่างคนต่างอยู่คนละที่เนี่ยแล้วก็มาได้เจอกันเนี่ยแล้วพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยบางครั้งมันก็จะมีเรื่องปากเสียงกันบ้างนะคะ คือเหมือนกับลิ้นกับฟันอะนะมันก็จะมีปากเสียงกันบ้าง แต่ยังไงซะคนทั้งคู่น่ะสามารถปรับจูนอะไรกันได้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีความใจเย็นนะคะ หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องอาศัยความเข้าใจกัน แล้วก็ใจเย็นๆเปิดใจคุยกันนะคะ ต่อมากองที่ 3 นะคะสำหรับผู้ที่เลือกสีเหลืองนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร คุณหลังจากนั้นคุณจะมีการได้รับคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง จากที่คุณรอคอย เขาอาจจะเป็นคนที่คล้ายๆกับว่าคุณได้มีการร้องขอหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเขาทำตัวได้ดีได้น่ารักเหมือนกับตอนที่คุณได้ตั้งใจไว้ที่แต่งงานกับเขาหรือได้คบกับเขาเนี่ย มันเป็นไปอย่างที่คุณคาดการเอาไว้ เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ย จากที่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะปากกับใจไม่ตรงกัน หรือว่าไม่ค่อยแสดงออก หรือว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยเขาทำให้คุณเนี่ย มีความชัดเจนและเขาก็เนี่ยเป็นคำตอบที่คุณอาจจะร้องขอไว้ก็ได้ คุณจะมีความรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ย นะคะ มันทำให้คุณเนี่ยมีการ ได้ปรับเปลี่ยนได้ balance อะไรต่างๆ ไม่ว่าคุณและเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน balance การ มาอยู่กันในที่ที่เดียวกัน หรือการคบกันคนละครึ่งทาง แล้วก็สามารถไปด้วยกันได้ เป็นความรักที่ดีๆ หรือการคบกัน ที่มันค่อนข้างที่จะโอเคไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย